รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดแพรหัวชาร์จนะครับ พร้อม ไมโคร ยู เอส บี ของเครื่อง Garmin Edge พัน นะครับ ที่ลูกค้า เสียบจนพินหักช็อตนะครับ ก็ตรงนี้เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สร้างปุ่มกด DIY by rockleeBike ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็สามารถ กดใช้งานได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะ กดเปิดปิด นี่นะฮะ สัญญาณ จี พี เอส ทำงานได้ตามปกติ ชาร์จไฟขึ้นสถานะการชาร์จนะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ จี พี เอส ทำงาน การทัชสกรีนก็สามารถที่จะทัช ได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะ ก็ตรงนี้ทำงานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ลูกค้า ค้างกิจกรรมเราก็ถามว่า save ไหมก็ลูกค้าแจ้งว่า save ก็บันทึกไว้ให้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะ ส่งมอบกลับคืนนะครับ ตรงนี้ ก็ถอดสายชาร์จนะครับ เครื่องก็ทำงานด้วยพลังงานแบตเตอรี่ได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ นี่นะฮะ กดปิดเครื่องนะครับ ทำงานได้ตามปกตินะครับ ก็ต้องแจ้งว่าห้ามไปแกะนะครับ ถ้าแกะ ตรงนี้นะครับ ก็ปุ่มกดที่สร้างขึ้นมาใหม่ก็จะชำรุดทันทีนะครับ ระบบกันน้ำตรงนี้ สาม ชั้นนะครับ ถ้าแกะก็ชำรุดนะครับนี่นะฮะกดเปิดเครื่องได้ตามปกติ ไม่มีปัญหานะครับ ก็แนะนำว่าอย่าพอปุ่มกดขาดอย่าไปใช้ของแข็ง กดทิ่มแรงนะครับ ก็จะส่งผล ให้ ชำรุดได้นะครับนี่นะฮะกดสั่งงานให้ดูนะครับ ทำงานได้ตามปกตินะครับ ไม่มีปัญหา ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการใช้อะไร Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอบคุณมากครับ